สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกๆท่าน วันนี้ก็จะเล่านิทานเรื่องพระอภัยมณี ตอนที่ยี่สิบห้า ตอนสุดสาครเข้าเมืองการะเวก คลิปที่สอง ให้ทุกคนได้ฟัง และฟังได้เลยนะครับ ฝ่ายซื่อแก่แลเห็นหนอกษัตริย์ ถ้าแม่นปัตตภีแยกจะแทรกหนี ดูแผงกันกั้นห้องเห็นซ่องมี ดูท่วงทีลุกทะลึ่งขึ้นตึงตัง เอาหัวมุดหลุดออก ข้างนอกได้ วิ่งหลงไหล แลตะเลิดตะเลิดสัง หมอสุ หมอสวยทั่วยาละล่าละลัง ออกเวียงมั่งเสียงอึงคะนึงไป ฝ่ายเสนาข้าเฝ้าเหล่าทหาร โอลหม่านไม่รู้ว่ามาแต่ไหน เสียงอื้ออึงตึงตังทั้งวังใน ร้องเรียกไพร่ เอะอะ เกกากัน ฝ่ายพระสุริโยไทยอยู่ในที่ เสียงเสนีคึกคักซักพระขัน ออกข้างหน้าข้าเฝ้า ทุกเหล่านั้น พลวัน เพียงบอบ หอบหายใจ พระตรัสว่าอะไรจึงออกอึงมี่ ก็ไม่มีใครเห็นว่าเป็นไฉน จึงทูลลุกคลุกคลักกะกะไอ ผู้ว่าในขึ้นเสียงสำเนียงดัง ฝ่ายพระหนอ บพิตรอดิศร สุดสาครได้สมอารมณ์หวัง ถือไม้เฒ่าเกล้าย่างมากลางวัง เห็นคนนั่งแซ่ซ่องจึงร้องไป เรามาเอาไม้เฒ่าของเราดอก ไม่กลับ จะกลับออก ไปมาหาชลาไหล ไม่ทำไล่ชายหญิงจะกลิ่งไกล แล้วแกล้งให้ ไม้เฒ่า แล้วจ้องไม่เท่าเดินดำเนินมา ที่บดินผินพระพัก เห็นนักศิษย์ กระจิตลิดน่ารัก เป็นนักหนา จึงตัดไส้ให้อำมาตย์ ไปราธนา นิมนต์มา พระลวงรัตชัชวาล แล้วนิมนต์ให้ขึ้นนั่งบัลลังก์แก้ว ชุลีแล้วตัดถาม ตามสงสาร เจ้าพระคุณ กี่สันสาพระอาจารย์ สถิฐาน ถิ่นที่บุรีไล เป็นเผ่าพง เผ่าเจ้าพระยาหรือพรานิช กกิริศรู้ศรัทธาจะหาไหน พระมุนี มีนามมกรใด ธุระอะไร จึงหรือจึงมาถึงธานี พระนอไทย ได้ฟังรับสั่งถาม จึงตอบความตามจริต จิตฤาษี อาตมาอายุได้สามปี พระชนนีชื่อมัจฉาวิลาวัน พระปิตุลง องค์อภัยมุนีนาถ โอรสราช รัตนามหาสวรรค์ อันตัวข้ามากำเนิดใน เกิดในครรภ์ จากพระกัน จากเกาะแก้วพิสดาร ขั้นคลอดข้าดาบท ท่านรักใคร่ ช่วยเลี้ยงไว้พันผูกเหมือนลูกหลาน ช่วยสอนศึกศึกษาวิชาการ แล้วให้ฉันชื่อว่าสุดสาคร ขั้นอำลาดาบท จึงบอกให้ ประธานไม่ เท่าทรง ลงอักษร ได้ปราบผี ขี่พญาม้ามังกร จึงขอลาจรจากท่าน มารดามา ถึงกุฏิชีเปลือยพอเหนื่อยพัก แวะสำนักนึกว่า ซื่อถือสิกขา มันนั่งหน่วง ลวงหลอกบอกวิชา แกล้งลวงข้า ขึ้นบนช่องริมปล่องเปลว สอนให้นั่งตั้งอารมณ์นั่งปนบหัด มันผลักพลัด ผุลง ไปตรงเหว ถูกหินผา พังหักทั้งองค์เอว เคียนจะเหลวแหลกลง เป็นผงพี มันจึงได้ ไม่กลับมา แล้วพาเที่ยว เวลาเดียว สินทบก็หลบหนี กลับไปหา ข้าคืนฟื้นชีวี จึงได้ขี่ ม้ามาเอาไม่เท่าคืน มันเห็นข้า หน้าเก้อทำเพื่อพก แล้ววิ่งวกเวียนวนจนคนตื่น พันละวันกันเองเสียงเครื่องคืน รูปจึงยืนอยู่ไม่ได้ทันไกลคลา ซึ่งพระองค์สงสัยจึงไต่ถาม รูปแก้งความซื่อสุด ไม่มุสา เพราะรักใคร่ไม่เท่าจึงเข้ามา อย่าเคียงข้ายกโทษจงโปรดปราน พระทรงทราบ นามวงศ์พงกษัตริย์ สารพัดพูดจาน่าสงสาร จึงตรัสว่าน่าแค้นไอ้โครนพาน มันคิดอ่านเอาชีวาไม่ปราณี มันมาหลอกบอกว่าพี่หาไล่ ทั้งหญิงชายเฟื่องฟุ้งทั้งกรุงศรี ไม่ฆ่าฟัน มันจะเคย เฝยไมตรี ไปจับซีเปลือยมา อย่าชาทานอย่าชานาน เสนา ในใหญ่น้อยก็พลอยแค้น ต่างลูกเล่นเที่ยวหา กันหน้าฉาน เห็นเหนื่อยหอบหอบโครงโครงโครงคาน ดูสมซาน ซุ่มซ่ามด้วยความกลัว พวกข้าเฝ้าเข้ากลุ่ม ลุมกัดจุด แกดิ้นหลุดแพลงพลิก ข้าจิกหัว บ้าง ทึ่งหนวด หวดไม่ เหมือนควายวัว ลากเอาตัวเข้ามาหมอบหอบหายใจ จอมกษัตริย์ตัดคิ้วกระทืบบาท เวยอาชาติทุจริตผิดวิสัย ลักไม่เท่าเอาอาชาเขาเธอมาใหญ่ จริงหรือไม่ ว่ามาอย่าช้านาน ฝ่ายชีเปลือยเหนื่อยอ่อนลงนอนนิ่ง ขั้นรับจริงกลัวจะสั่ง ให้สังหาร แกล้งเบียดเบียน เหมือนเป็นไข้ไม่ให้การ ทำสะท้านเทิมเทิม และเริ่มเลีก เขาเตือนตีสีข้าง พลางถนัด ทำจุกอัดอั้นใจไม่กระดิก เข้าจี้จิ้มทิ่มพุงสะดุ้งพลิก หัวล้อเล็ก กลิ้วกลายนั่งหลับตา พระจอมวังคลั่งแค้นแสนพิโรธ ยิ่งกิ้วโกรธตรัสว่า ทุตไอมุสา ทำเว่โว โดฉานเจ้ามารยา เอาไปผ่าอกมันเสียวันนี้ สุดสาครอ่อนจิตคิดสงสาร จึงทัดทานทูลเท้าเจ้ากรุงศรี ว่าขอโทษโปรดอย่า ให้ข้าตี เหตุทั้งนี้เพราะว่ากรรม กระทำไว้ ไม่หุนหัน ฉันทาพยาบาท นึกว่าชาติก่อนกรรม จะทำจะไหน จะฆ่าฟัน มันก็ซ้ำเป็นกรรมไป ต้องเวียนว่ายเวทนาอยู่ชาตินาน รูปบวชกายหมายใจจะได้ตัด ช่วยส่งสัตว์เสียให้พ้น วนสงสาร จะเข็นฆ่าตาเฒ่าไม่เข้าการ ขอประทานโทษไว้ยังให้ตาย กรุงกษัตริย์ตรัสว่าสาธุสะ คารวะหวานหูไม่รู้หาย อันโทษมัน นั่นก็ถึงที่วางวาย จะยกถวายเสียก็ได้ เป็นไรมี แต่ฉันรักจะใคร่ได้พระดาบส เป็นโอรส ร่วมบำรุงซึ่งกรุงศรี จะโปรดได้ หรือไม่เล่า แต่เท่านี้ จะปล่อยชีเปลือยให้คุณ ปล่อยให้คุณได้บุญ กุมาราดาบสพจนาถ แสนฉลาดนวงเหนียวไม่เฉียวฉุน ซึ่งทรงเดชเกตนาด้วยการุณ ขอบพระคุณ ควรจะคิด เหมือนบิดา แม่นไปประ พระผู้บังเกิดเกล้า ทั้งพงเผ่าพินโยสโมสร จะกลับมาสามิภักดิ์ พระผู้ทร ให้ถาวรจนชีวันจะบรรลัย พระฟังตอบชอบชื่นและเลื่อนจิต สุจริตลักเหลือเหมือนเนื้อไข จึงตรัสว่าถ้ากระนั่นอย่าพลั้นใจ โยมจะไปด้วยเจ้าคุณพระมุนี แต่จงพอ รอ ให้ พอได้สืบสวน ประธานทวนถามข่าวชาวกรุงศรี ใครรู้เรื่อง เมืองพระอภัยมณี แจ้งคดี จะได้หา บรรณาการ ไปงอนง้อขอองค์ พระนักสิทธิ์ ตามจริตที่โยมรัก สมัครสมาน จงอยู่วังนั่งนอนผ่อนสำราญ พอได้ฉานสมใจจึงไกลคลา ส่วนนอไทยได้สดับรับพระโอษฐ์ ซึ่งทรงโปรดปราณีดีนักหนา ตามพระทัยไม่ขัดหัตถยา แต่เกรงว่าม้ามังกรจะร่อนหล่น จะต้องให้ไปชลาและมานั่ง ขอโปรดสั่งเสียให้แจ้งทุกแห่งหน ใครเข้าจับขับขี่ทุกที่ชน จะกินคนเคยตัวไม่กลัวใคร กรุงกษัตริย์ตรัสรับ คำซับสั่ง เสนานั่งพร้อมหน้าอัจฉาใส อย่าฆ่าตีซีเปลือยจงปล่อยไป แล้วบอกให้ กันลู่ทุกบุรี ว่ามาม่าชายหญิงอย่าทิ้งขวาง แม่นเดินทางผ่านพบให้หลบหนี อำมาตย์รับอภิวาทอัญชลี แล้วไล่ซีเปลือยออกไปนอกวัง กุมาลา มาริมพระโรงรัฐ ควักพระหัตถ์เรียกม้าวิชาขลัง มังกรโผนโจรข้ามกำแพงพัง ข้ามในวังวิ่งมาหากุมาร พระสั่งมา ว่าน้องต้องอยู่นี่ ด้วยภูมิชวนไว้ในราชฐาน พี่ไปเล่นเย็นแล้วมาหน้าพระลาน ให้พบพานกันทุกวันเหมือนสัญญา ม้ามังกรอ่อนซบเคารพรับ กระโดดกลับข้ามกำแพงแรงนักหนา ลำพองผลโยนลงในโครงคา เที่ยวกินปลากินน้ำเล่นสำราญ กรุงกษัตริย์ทัศนาเห็นปรากฏ ลักดาบทเหมือนหนึ่งบุตรสุดสงสาร มาจับหัตถ์ ตัดสมาพระอาจารย์ ขอให้ฉันอุ้มเข้าไป ที่ในวัง แล้วอุ้มแอบแนบข้าง มาปรางมาศ พร้อมพระญาติวงศา ทั้งหน้าศาล ค่อยวางองค์ลงบน ราชบัลลังก์ มุนีนั่ง เอี้ยนเฟี้ยนเสงี่ยมใจ จอมกษัตริย์ตรัสบอกมเหสี โอรสมีมาเหมือนจิตพิสมัย แล้วเล่าความตามธุระที่จะไป ให้พบปะพระอภัยผู้บิดา จะได้ขอหนอนาถ ให้ขาดเด็ด คงสำเร็จมุ่งมา่ปรารถนา นางคำนับรับรถพจนา แล้วคลานมาหมอบเลียงเพียงบัลลังก์ พินิจดูมุนีฤาษีน้อย ช่างแช่มช่อยชื่นในฤทัยหวัง สมเป็นหน่อสุริวงศ์ดำรงวัง เหมือนเดือนปลั่งเปล่งฟ้านภาลัย นางคำนับรับขวัญ สรรเสริญ แสนจำเริญ ลู่สิกขาจะหาไหน มิเกิดครันฉันนี่บ้างเป็นอย่างไร ไปเกิดไกลกลับมาหามารดอน เครื่องสิกขาดาบทจงปลดเปลื้อง ได้ทรงเครื่องนวรัตน์ประภัสสร ทั้งกษัตริย์ พัสดาช่วยว่าวอน สึกเสียก่อนเถิดนะพระมุนี แล้วสั่งให้ไปจัดเครื่องประดับ หลายสำรับกลับผ้าภูษาสี มาเรียงข้าง วางข้างองค์พระมุนี จินดาดีดูจำรัสชัชวาล พระเห็นของสองกษัตริย์จัดมาให้ จะค่อยได้เครื่องทรงน่าสงสาร ว่าหม่อมฉัน วันจะจากพระอาจารย์ ได้ตั้งสัตย์อธิษฐานต่อเทวา มิได้กลับอภิวาท บาทบ ดาบท จะไม่ปลด ปิดเปลื้องเครื่องสิกขา ซึ่งสององค์ทรงพระกรุณา จะเมตตา แต่งหม่อมฉันประการใด ขอประดับ ทับนอก หนังเสือเหลือง ให้ประเทืองมิให้ขัดอัชฌาสัย จะทรงเครื่องเปื้องหนัง เสียทั้งทั้งไตร เหมือนได้ใหม่ลืมเก่า ดังเผ่าพลาน สองกษัตริย์สุริวงศ์ทรงพระสวน แล้วคิดครวญคำว่าน่าสงสาร จึงตรัสว่าถ้ามีเปลื้องเครื่องอาจารย์ สร้อยสังวานจงประทับ ทับกันลง แล้วเตือนให้ไหว้ลาสิกขาบท ช่วยเปื้องปวดเครื่องครอง ทั้งห้องสงฆ์ ขันทองคำน้ำกุหลาบให้อาบองค์ แล้วเท้าทรงขัดสีสวีวัน กมวดเกล้าเมาลี เสริมเฉลิมพัก ด้วยความรักสิ้นรังเกียจไม่เดือดฉัน นางเทวีสีสุคนปลนสุวรรณ ทั้งผิวพรรณผุดผ่อง ละอององค์ แล้วตามใจให้นุ่ง หนังเสือโคร่ง ช่วยจีบจงจัดวาง ว่างขางหง ใส่ห้อยหน้าพระทิพย์จีบประจง กุมารทรงหนังพยัคฆ์สปลักทราย สองกษัตริย์จัดแจงแต่งประดับ ใส่สร้อยพลับสวงสังวานประสานสาย คาดปั้นเหน่งเปล่งเม็ดเพชรเพพลาย สะอิ่งพลายพลอยความอลามเลือง แล้วให้ย่าง สร้างสดา มาประดับ เอาแก้วแกมแซมกลับ หนังเสือเหลือง มงกุฎกลายปลายกีบเป็นกีบเฟือง ประดับเนื่องแนบเสียดเกียรติขจร พระพาหาพาหุรัตขจัดแจ่ม ล้วนนิมแนมนวรัตประภัสสร แล้วสวมสร้อยนวมรอง ทองพระกร สลับซ่อนแสงแก้ว ดูแพรวพราว ธรรมลงวงวาวเขียวขาวเหลือง อลามเลืองนิ้วพระหัตถ์จำรัดฉาย ใส่เกียกทองรองบาทแล้วนาดกลาย ผ้าพันผาย พามานั่ง บัลลังก์รัฐ กุมารหมอบ นอบนบอภิวาท แนบพระบาทบัวทองสองกษัตริย์ ลูกสวดเฉาเบาจิตเป็นศิษย์วัด ไม่สันทัดท่วงทีกิริยา ขอชนนกชนละนีเป็นที่พึ่ง ให้เหมือนหนึ่งกำเนิด เกิดเกษา ช่วยสั่งสอนผ่อนผัน กรุณา อย่ากลัวทาทอดทิ้งถึงชิงชัง สองกษัตริย์ตรัสว่าอย่าปลารภ ไม่หมายลบล่างลูกจะปลูกฝัง แล้วจะ มอบขอบเขตนิเวศวัง ให้เหมือนดังดวงจิตพระบิดร พระตรัสพลางทางเรียกธิดาราช มาร่วมอาจนวรัตน์ และตรัสสอน อัญชลีพี่ยาสุดสาคร นางโอนอ่อนอภิวัน จำนันจา พี่จ๋าพี่ ที่พระแกตุแกร้อง เอาบ่วงข้องมันเสียที เถิดพี่จ๋า พระกุมารอุ้มจุมพิษพระธิดา เรียกว่าอย่ากลัวตุ๊กแกเลยแม่น้อง ฉันจะตี ทีหลังให้ดังผง น้องสะดุ้งสวนสัน กันทั้งสอง น่าสงสารมารดอน กรอนประคอง อุ้มให้สอง สมเชยเสวยนม สุดสาครนอนทับพระเผาไส้ แล้วดื่มสายโลหิตสนิทสนม จนอิ่มหนำ ช่ำชื่นลื่นอารมณ์ นางจูบเกล้าเพร่าผมเฝ้าชมเชย ขั้นราตรีสี่กษัตริย์ เข้าไสยญาติ สำราญราชร่วมเลียงเคียงกันเหนื่อย ถนอมพักรักใคร่กระไรเลย ร่วมเสวยร่วมสงพระคงคา แล้ว กรุงกษัตริย์ จัดเรียก ลูกน้อยน้อย ได้ห้าร้อยร่วมวัน สันนสา แล้วไหว้จุกลูกผู้ดีมีปัญญา ให้ตามเล่นเป็นข้าสุดสาคร ทั้งมารถคดข้าสารการกษัตริย์ สารพัด การศึกให้ฝึกฝน หวังจะให้ใจปลื้มลืมบิดร ด้วยภูธร รักสุดเหมือนบุตรา พระหนอน้อยพลอยเพลินเจริญจิต กับน้องหญิงมิ่งมิตรคณิษฐา จะไปไหนไปด้วยกันจำนันจา เสียงจ้าจ๋า จอแจ้ ไม่แง่งอน นอกษัตริย์หัดอะไรก็ให้หัดบ้าง เป็นคู่สร้างเรียนรู้ ด้วยครูสอน กระบวนศึกฝึกฝนชนกุญชร ต่างลานลอนเรียนครูให้ลูกครบ ลำกระบี่ ตีกระบอง ดาบสองข้าง ทั้งจัด จักขว้าง โล่เขียน ได้เกียนจบ ถึงพลางพี่พี่น้องเล่นลองลบ ตีกระทบแทงฟันประจันทับ ข้างพวกพ้องน้องสาวพุ่งเหลาแหลน ทั้งโล่แทน แทนหอก ดูกรอกกลับ ข้างพวกพี่ตีตลบเคารพลับ เอาปากงับแหลมเหลา ลูกคราวทัน ข้างนายทัพจับรถเคารพ จดลับ ตลดลบ หลีกกัน ดูผัดผัน ทั้งเทียมแทงแพลงพลาด บ้างฟาดฟัน ไม่ถูกกันแก้ไขได้ทุกคน จนเจียนจำจำนานในการศึก อาจารย์ฝึกพลลบให้หลบฝน ทหารเลวเลว ลับ กรอกกลับตน แต่เม็ดฝนก็ไม่ถูกลูกเล็กๆแต่คล่องแคล่วแก้วกล้าปีชาหาร ล้วนกุมาร เหมาะเหมาะใส่เกาะเหล็ก บ้างไว้จุก ลูกขุนนาง ไว้ข้างเก๊ก ล้วนแต่เด็กน้อยๆห้าร้อยคน ทั้งทิศาปาโมกเมืองกาลเวก เป็นองค์เอก อาจลู่หลบ ลู่หลบฝน สำหรับฝึก ศึกกษัตริย์ให้จัดพล ลู่ผ่อนปลน ปราบยุค ทุกทุกองค์ จึง พาลาผาสุกสนุกสนาน พระกุมารบันเทิงละเริงหลง ลืมนักศิษย์ ปิตุราชมาตุลง ใจพระวงศ์ อยู่ได้เล่นไม่เว้นวัน วันนี้ก็จะขอยุติ ไว้แต่เพียงเท่านี้ และขอให้กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย และพบกันอีกในคลิปต่อๆไป โชคดี สวัสดีครับ